สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมกอล์ฟจากช่อง Sport Comment นะครับ ข่าวด่วนล่าสุดเลยนะครับ ปีกซ้ายที่ไม่ได้ติดทีมชาติไทยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ได้กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง คนคนนั้นก็คือ เจ้าก้องเกิกฤทธิ์ทวีการนั่นเองครับผม ในส่วนของรายละเอียดของข่าวนะครับ จะเป็นยังไงก็โปรดติดตามได้ในคลิปเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆเนี่ยนะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร รับรองว่ามีอะไรอะไรที่น่าสนใจมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันทุกวันเลยนะครับ เอาละครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ช้างศึกประกาศเรียกเกิกฤทธิ์ทวีการเข้ามาแทนที่สุมัญญาปุริสายที่ถอนตัวออกไปเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บในการลุยในศึกไชน่าคัพ 2019 นะครับโดยโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับผมกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยได้ประกาศเรียกเกิกฤทธิ์ทวีการปีกซ้ายเดอะแบกกัปตันทีมของชลบุรี FC นะครับเข้ามาแทนที่สุมัญญาปุริสายกองกลางจากการท่าเรือ FC ในการลุยศึกไชน่าคัพ 2019 นะครับที่นครหนานหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มีนาคม 2562 นี้นะครับภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์โดยการท่าเรือ FC นะครับได้ส่งหนังสือแจ้งมาว่าสุมัญญาปุริสายเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณที่ดวงตานะครับในระหว่างการฝึกซ้อม ซึ่งต้องใช้เวลาพักประมาณ 1-2 สัปดาห์ด้วยกันครับทำให้จำเป็นต้องถอนตัวออกไปก่อนที่โค้ชโตยครับศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับจะเรียกเกิกฤทธิ์ทวีการเข้ามาแทนที่นั่นเองครับผมสำหรับเกิกฤทธิ์ทวีการนะครับถือเป็นการกลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับอีกครั้งหนึ่งในรอบ 2 ปีนะครับโดยครั้งล่าสุดนะครับที่มีชื่อของเจ้าก้องเกิกฤทธิ์ทวีการเนี่ยต้องย้อนกลับไปพอสมควรเลยนะครับในศึกฟุตบอลโลก 2018 นะครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายนะครับ ที่บุกพ่ายทีมชาติญี่ปุ่น 4-0 จำได้ไหมครับผมเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2017 นะครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมารายงานตัวที่โรงแรม The Emerald นะครับในวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับเวลา 11 นาฬิกาและจะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นทันทีนะครับณสนามบุญญจินดาจากนั้นวันที่ 19 มีนาคมนะครับจะเดินทางไปยังประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อนประเดิมสนามพบกับเจ้าภาพนะครับทีมชาติจีน วันที่ 21 มีนาคมขณะที่ทีมชาติอุรุกวัยจะพบกับอุซเบกิสถานในวันที่ 22 มีนาคมโดยผู้แพ้ของทั้งสองคู่นะครับจะไปเล่นในนัดชิงที่ 3 และผู้ชนะเนี่ยจะไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 25 มีนาคมนะครับส่วนการเคลื่อนไหวของ โค้ชคนใหม่ของทีมชาติจีนวันนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะครับ นะขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับการกลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งของเจ้าก้องเกิกฤทธิ์ทวีการนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับสำหรับเดอะแบกแห่งชลบุรีในครั้งนี้นะครับมาลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับในช่องด้านล่างนะโอเคครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่องเล็กๆด้วยนะครับโอเคเนาะจนกว่าเราจะได้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ